อืม
นะคะการวางแผนผลิตเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราจะต้องทราบก่อนว่าผู้บริโภคมีความต้องการในสินค้าที่เราผลิตเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วเราถึงจะมาวางแผนได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการทำอยู่นะคะแต่สมัยสมัยที่ผ่านๆมาเนี่ยคือเกษตรกรไม่ทราบหรอกค่ะเขาก็ปลูกของเขาจะขยายเขาก็ขยายของเขาโดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดมีความต้องการขนาดไหนเขาก็ไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นบทเรียนหลายๆบทเรียนในสินค้าเกษตรเนี่ยที่ผ่านมาของไทยเนี่ยที่มีปัญหาก็เพราะเรื่องนี้แหละค่ะเราถึงต้องมาวางแผนร่วมกันว่าจะปลูกอย่างไรถึงจะได้ผลผลิตที่ตรงกับตลาดและจะปลูกอย่างไรได้ผลผลิตที่ตลาดมีความต้องการ
อืม อืม อืม
นะคะ
ค่ะแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามนะคะในทั้งในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของคำแนะนำต่างๆที่จะไปเพิ่มขีดความสามารถทางด้านการผลิตของเกษตรกรแล้วก็ผู้ผลิตพืชต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของพริกแล้วก็หอมแดงด้วยนะคะก็โทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก ถึง เจ็ด นะคะแล้วก็ที่อีเมล address ที่ปรากฏที่หน้าจอนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของโปรแกรมที่จะเดินทางไปอินโดนีเซียในช่วงปลายเดือนนี้ อยากให้ให้ทั้งสองท่านทั้งทั้งพี่ติ๊กพี่แต๊ะเลยพูดถึงงานนี้นิดนึงค่ะ
ขอจะพูดก่อนกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือไอ้โปรแกรมของการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยเอ่อเนื่องมาจากทางสสวและสถาบันอาหารเนี่ยได้ร่วมกันจัดการเปิดตลาดในสินค้าเกษตรที่อินโดนะคะ ซึ่งจะเป็นสินค้าการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตที่ประเทศไทยมีแล้วนำไปให้ผู้ประกอบการหรือเอ่อผู้นำเข้าในประเทศอินโดนีเซียทราบว่าในช่วงหลังจากตรงนี้ไปแล้วซีซั่นนี้แล้วเนี่ยสินค้าประเทศไทยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างและนอกจากนั้นเนี่ยทางสถาบันอาหารก็จะจัด
อืม
matching นะคะ อันนี้คือเรื่องของที่สสวและสถาบันอาหารมาช่วยในเรื่องของการเปิดตลาดใหม่ในอินโดนีเซีย และทีนี้เป็นเรื่องของทางคุณติ๊กอะค่ะ อีกส่วนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอ่อคณะของ เอ่อทางกลุ่มเอ่อเอ่อสหกรณ์แพร่นะคะที่จะเดินทางไปที่อินโดนีเซียเนี่ย เอ่อเราจะจัดเป็นลักษณะเอ่อมีการจัดสัมมนาด้วยนะคะในเรื่องของว่าการเข้าไปทำตลาดในอินโดนีเซียเนี่ยจะต้องเข้าไปทำตลาดยังไงบ้างนะคะเอ่อนอกเหนือจากที่ทางคุณแต๊ะได้เรียนไปแล้วว่าจะมีสสวมีสถาบันอาหารเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเอ่อกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ก็จะนำคณะผู้ประกอบการเนี่ยเอ่อไปร่วมเจรจาการค้าด้วยนะคะค่ะก็ประมาณเอ่อสิบห้าบริษัทที่จะเดินทางไปด้วยกันนะคะแต่เนื่องจากว่ากลุ่มของกรมส่งเสริมการส่งออกและกลุ่มของสถาบันอาหารเนี่ยรวม
ค่ะ อืม
เอ่อสินค้าเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะคะเราก็เลยเห็นว่าควรที่จะเดินทางไปพร้อมกันเพื่อเอ่อ มองยิ่งยิ่งทำให้เห็นศักยภาพของผู้ประกอบการของไทยว่ามีความสามารถที่จะส่งออกมายังอินโดนีเซียได้นะคะ
อืม อืม
นอกจากเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการจัดกิจกรรมพิเศษภายในภายในงานด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นจะมีการสาธิตการปรุงอาหารที่ทำจากพริกนะคะ
อืม อืม
นะคะให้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 ผู้ ผู้นำเข้าหรือว่าผู้ประกอบการของทางอินโดนีเซียเนี่ย ได้ได้ลองชิมกันนะคะได้ลองชิมกันแล้วก็ได้ ทราบด้วยว่ามีการผลิตอะไรพริกเนี่ยสามารถเอาไปผลิตอะไรได้บ้าง
อืม
หอมแดงทำอะไรได้บ้างนะคะค่ะก็ก็จะมีกิจกรรมในส่วนนี้ด้วยนะคะค่ะ
อืมอยากให้ให้พี่ติ๊กช่วยถามเขานิดนึงว่าก่อนหน้านี้อะค่ะตัวของผู้นำเข้าเองเนี่ยได้เคยมีโอกาสที่เอ่อได้ได้ได้ร่วมได้ร่วมในในกิจกรรมหรือว่าในในแผนงานอย่างที่ที่ทางสถาบันอาหารกำลังจะลงไปครั้งนี้มาก่อนหน้านี้มีหรือเปล่าจากประเทศอื่นๆค่ะ
ค่ะ Is there any uh, uh, event like uh, business matching from another country in Indonesia?
Uh, so uh, on Chili,
Yes.
uh, so far we haven't been invited for
ยังไม่มี
อ๋อยัง ไม่มี
business matching like that.
ยังไม่มีก็เป็นประเทศ
Yeah.
อ๋อ
ของไทยประเทศแรกที่ครั้งแรกที่เชิญเขามาดูผลผลิตแล้วก็จะมีการ
นี่เป็นครั้งแรกเลย อืม
เราเองทางทางทางอินโดฟู้ดเองก็ อยากจะให้ทางผู้ประกอบการที่เดินทางไปในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานี้เนี่ยไปดูทาง visit ที่โรงงานของเขาด้วยนะคะ
อืม
เพื่อให้เห็นว่าเขาใช้พริกยังไงผลิตอย่างไร แล้วก็ศักยภาพเขามีแค่ไหนนะคะ
อืม อืม
คือณตอนนี้ก็เกิด จุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะในในการที่แต่ละฝ่ายนี่เริ่มยอมรับกันแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสำหรับ
อืม
สินค้าของไทยด้วยที่จะมีโอกาสที่ได้ไปเปิดตลาดตรงนั้นนะคะ ก็จะมีกิจกรรมของการไปเยี่ยมชมโรงงานอินโดฟู้ดด้วยนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะพี่แตะล่ะคะ
เออลืมบอกไปอีกนิดนึงค่ะว่า เรามีความคิดว่าในการที่เราจะไปเอาวัฒนธรรมการกินไปแล้วเนี่ยดิฉันก็ยังได้รับ ได้รับเกียรติจากทางกระทรวงวัฒนธรรม คือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยจะช่วยเอาวัฒนธรรมไทยของการแสดงของรายการของของคนไทยเนี่ยก็เอาไปร่วมในการเปิดตัวครั้งนี้กับสินอินโดที่อินโดนีเซียด้วย ซึ่งเราเป็นทั้งวัฒนธรรมการกินและวัฒนธรรม ของการ ศิลปะไทยเข้าไปร่วมในการครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะก็นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในข้อมูลเรื่องนี้เดี๋ยวหลังจากที่ตัวดิฉันเองก็มีโอกาสที่จะได้ติดตามคณะที่จะเดินทางไปครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งได้เดินทางไปแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะในส่วนของพี่ติ๊กเองนี่ก็เรียกว่าให้การรับรองเป็นอย่างดีทีเดียวนะตัวพี่ติ๊กเองเนี่ยอยู่ทำงานประจำอยู่ที่นั่นมากี่ปีแล้วนะคะพี่ติ๊ก
อ่าสามปีแล้วค่ะ
อืมสามปีแล้วไม่ได้กลับละ
ค่ะสามปีแล้ว
<laughs> อยู่จนเรียกว่าหน้าตานี่กลืนไปกับคนอินโดนีเซียละ
ใช่
<laughs>
ใช่
ตอนไปเจอกันครั้งแรกเนี่ยยังคิดว่าพี่ติ๊กเนี่ยเป็นคนอินโดนีเซีย
เป็นคนอินโดค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ภาษาอินโดนีเซียได้
ค่ะ ก็ ใช่ เพราะว่าคนไทยกับอินโดนีเซียเนี่ย อย่างที่ว่าเนี่ยเหมือนพี่น้องกันนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็
โอเค
ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
uh, do you have any suggestion for uh, Thai agriculturists or manufacturer?
Um, uh, so far, what I know, uh, Thai is very serious in uh, product development of uh, agriculture product.
อืม
Yeah, uh, a lot of fruits is being imported to Indonesia from Thai, and I, I think uh, chili is won't be difficult for you to develop our uh, variety that we need. But uh, I know that it's be uh, it, it should become a long-term project.
อื
Yeah,
อืม
ม yeah
unlike uh, for now, maybe we just try what whatever you have.
อืม
อืม
Yeah, uh, the two chili that we know, you have the big red chili and the small
อืม
uh, red chili.
อืม ค่ะ
Then uh, that is for the short term. For the long term, I'm sure your uh, government has a good uh, plan to develop uh, chili varieties in Thai.
อืม
อืมพี่ติ๊กล่ะคะมีอะไรอยากฝากถึงค่ะ
ค่ะก็เอ่อเขาก็เอ่อพูดบอกว่า เอ่อรัฐบาลของไทยเนี่ยนะคะให้ความสำคัญกับการพัฒนาพืชพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นนิมิตเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เอ่อทางเขากับทางเราเนี่ยจะได้ร่วมมือกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะยาวอันนี้อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
เรื่องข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 องผลผลิต เอ่อถ้าในเรื่องที่เราจะต้องไปไปไปขยายไปขยายตลาดในต่างประเทศเนี่ย
อืม
คุณภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะคะสิ่งที่เราประสบความสำเร็จมากนะคะในเรื่องของทุเรียนเนี่ยจริงๆเราก็เอามาจากอินโดนีเซียนี่แหละแต่ด้วยความที่รัฐบาลของเราเนี่ยเอ่อมีความตั้งใจที่จะพัฒนาเอ่อพันธุ์นะคะปรับปรุงพันธุ์ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ
อืม
เลยทำให้เอ่อเอ่อมันสามารถที่จะปลูกไม่ใช่แค่บริโภคอย่างเดียวเราสามารถปลูกจนสามารถที่จะ export ส่งออกไปยังต่างประเทศได้ทั่วโลกก็
อืม
ถือว่าเป็นความภาคภาคภูมิใจของท่านเกษตรกรทุกท่านที่เอ่อให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเกษตรกรเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเช่นกันนะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอ่อร่วมมือกันนะคะค่ะก็
อืม
จะไม่มีจะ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 ทำงานฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะก็ต้องมีความร่วมมือกันแต่ว่า อย่างน้อยท่านก็เป็นกำลังหนึ่งนะคะ เกษตรกรเนี่ยเป็นกำลังหนึ่งของประเทศชาติเช่นกันนะคะ ที่สร้างรายได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนทางกระทรวงพาณิชย์เอง หรือว่าในส่วนงานของกระทรวงเกษตรเอง ทุกคนขณะนี้เนี่ยก็ร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่นนะคะเพื่อที่จะพัฒนาก้าวหน้าให้ประเทศไทยเนี่ยมีความก้าวหน้า
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เป็นเป็นครัวไทยสู่โลกเลยนะคะค่ะ
อืม ค่ะก็เรียกว่าจริงๆแล้วคือทุกๆภาคส่วนล่ะ
ค่ะ ทุกๆภาคส่วน
ที่มีความสำคัญนะคะที่จะต้องมาร่วมกันนะคะเสริมเรียกว่าเสริมสร้าง
ค่ะ
เสริมสร้าง
สิ่งดีๆนะคะในส่วนพี่แตะปิดท้ายกันอีกนิดนึงค่ะที่จะฝากไป
ค่ะ
เอ่อตอนนี้นะคะฉันก็จะบอกผู้ชมและเกษตรกรทุกท่านว่าณตอนนี้เนี่ยก้าวนี้เป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งที่ทางเราเนี่ยจะร่วมกันพัฒนาสินค้าเกษตรไทยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของพริกและเรื่องของหอมแดงที่มีทิศทางค่อนข้างจะสดใสสู่ประเทศอินโดนีเซียและตัวดิฉันเองก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่านอกจากสองตัวนี้แล้วเนี่ยดิฉันก็จะเอาผลไม้ไทยหรือสินค้าเกษตรไทยอื่นๆเข้าประเทศอินโดนีเซียและอีกสิบประเทศตามที่เราเคยสัญญากันเอาไว้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ K-Market ของเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับพี่ติ๊กนะคะคุณณชธรนั่นเองนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะรวมไปถึงคุณแพทริเซียนะคะ Thank you for coming in my show and thank you for a good information. Yeah, thank you.
Thank you.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you. ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ K-Market นะคะกลับมาติดตาม K-Market ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ทั้งสี่ท่านรวมรวมถึงดิฉันด้วยนะคะต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ